ความรักสุกงอมเต็มที่สำหรับคู่รักพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุตั้งศรีสุข ที่จูงมือแฟนสาวนอกวงการโฟมเบญจมาศที่รักกันมากว่า สิบ ปี เข้าพิธีแต่งงานแบบเรียบง่ายในเช้าวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีญาติทั้งสองครอบครัวและผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง รวมทั้งเพื่อนสนิทในวงการมาร่วมเป็นสักขีพยานรักท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่น อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรักที่ทั้งสองมีให้กัน ขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดงด้วยค่ะ
นะครับ อยากจะให้ทุกคนเป็นกันเอง
ค่ะ
ในบรรยากาศที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเขาในวันนี้ครับ
ตอนนี้ใครมือว่างนะคะ ปรบมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราด้วยนะคะ
น่ารักมากนะฮะคุณเกรซนะฮะถึงแอบซูมนะครับถึงแอบซูมนะครับโอ้โห
น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญด้านบนเวทีนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
ใช่ครับเราจะได้เข้าสู่นะ
เพราะว่าลำดับต่อไป
พี่ผมชิดได้อีกนิดนะครับ
พี่เพชรเซนต้องบอกว่าเป็นเป็นเพชรที่เซนเห็นแล้วเซนรู้สึกว่าเป็นเพชรที่ใสที่สุดในชีวิตของเซนเลยค่ะ
นะครับเราจะ ดูจริงๆนะฮะและเจ้าบ่าวนะฮะจะเป็นคนสวมให้เจ้าสาวก่อนนะครับเรียนเชิญคุณเจมส์สวมให้เจ้าสาวเลยครับ
ช้าๆนะครับ มองที่แหวนเลยมองที่แหวนไปเลยดีครับ อ่ามองหน้ากันยิ้มยิ้มให้กันบ้างน่ารักครับผม
อ่า ใช่นะครับตอนนี้ก็ช่วงเวลาของช่างภาพนะครับ
ครับ สุดท้ายสวมค้างไว้นิดนึงมองกล้องนี้หน่อยนะครับ
บรรยายได้เลยว่าต้องการแบบไหนนะครับ
ทุกท่านนะครับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับกล้องนี้นะครับรอยยิ้มพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามกล้องนี้เลยนะครับตรงกลางนะครับ ตรงกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
คุณยาย คุณพ่อคุณน้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เรียบร้อยครับ
ยิ้มกว้างๆได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
มีความสุขขนาดไหนแสดงออกมาได้เต็มที่เลย
มีความสุขมากๆเลยนะครับใช่ละนี
ดูมือดูมือดูมือ
่ น่ารักที่สุดครับโอ้โห เนาะเป็นพระเอกในใจของหลายๆคนที่แบบมีความตะมุตะมินะ
มองที่แหวนไปเลยครับ
ค่
ฮะ
มองที่แหวน
ะ
โอ้ยวันแต่งงานวันมั่นแบบนี้ก็ยังมีความน่ารักอยู่นะครับ
มองที่แหวนเลยมองที่แหวนเลยโอเค ยิ้มยิ้มให้กันบ้างยิ้มยิ้มให้กันบ้างน่ารักครับ
อ่า
มองหน้ากันเขินนิดหน่อยได้เป็นพิธ
มองหน้ากันนะครับ กีรุ้มกริ่มยิ้มมุมปากนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายมองกล้องนี้พร้อมกันพี่โฟมขยับชิดเจ้าบ่าว
น่ารักมากๆครับ
โอเคครับหนึ่งสองสามผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ
นี่นะคะบันทึกภาพได้เลยนะคะ นี่คือขวัญใจของกันและกัน
มองกล้องนี้นะครับหนึ่ง
ใช่
ตลอดไปหลังจากนี้นะคะ
สองสาม
แล้วก็
เจมส์